ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนรวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับผม กับพ่อกันคือเก่านะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พ่อกับผมคือเก่าหมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ กหลังจาก ออกไปต่อนกอยู่ป่ามานะครับผมกับไอเอียดกับพ่อม่วนนะครับ กะพากันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วผมกะ เดินทางมาเล่นบ้านพ่อม่วนนะครับผม บ่ได้มาโดนนะครับกะสิมาพูดคุยเรื่องนกเขานี่แหละครับสิมาสอบถามเบิ่งนะครับผมว่า จากเมื่อนั้นมาฮอดมื้อนี้เป็นจังไดแน่นะครับผม แต่มีแต่โทรคุยกันนะครับ มื้อนี้ก็ได้เห็นตัวจริงกันไปแล้ว หลังจากไปออกคลิปน้ำกันนะครับ บัดนี้ก็สิมาเล่นบ้านเล่านะครับผมก็ติดตามเบิ่งนะครับว่าคลิปนี้สิเป็นจังไดนะครับผม เบิ่งที่ล่ะครับพี่น้อง นกโอ้อันนี้หอยหอยเป็นหน้าบ้านเลยนะครับผมนี่ หลายตัวพอสมควรนะครับ ย่างเข้ามากับมันได้ยินเสียงนกอยู่ต้นไม้นะครับผม พูด ห่วย นะครับผม ผมม้วนครับสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
เป็นจังไดล่ะเอานกไปใส่ล่ะนกต่อมา
นี่หอยมาลองตองแงงอยู่นี่
โอ้ ยมาลองตองแดงนี่อันนี้แต้มแรก
นี่แต้มแรก
โอ้นี่แต้มแรกมือเศร้าเนาะ
ครับ
นี่นะครับผม อีกตัวหนึ่ง อันอีกสองตัวกับนกน้อยกับปล่อยแล้ว นี่นะครับผมอุ้ยพี่น้องเลยเบิ่งที่ละครับอันนี้เป็นนกหยางพ่อม่วน
นี่นก มีขล่มมีอ่างนี่เก็บบ่อยนี่
อ๋อพวกนกมีคู่อ่าง
คู่อ่างเก็บบ่อย
ครับเป็นเป็น
อ่างค่ำหนึ่งสองค่ำสามค่ำ
อ๋ออ่างคำหนึ่งสองคำสามคำ
ครับ
หมายถึงว่ากรงร่วมนี่บ่
คงร่วมนี่
อ๋อกรงร่วมนี่เป็นนกคู่อ่างนะครับผม
ว่าท่านบ่เก็บไว้ได้นี่ ว่าท่านบ่เก็บ
อ่างคำหนึ่งสองคำสามคำนะครับผมนี่
ตัวขล่มก็มีได้น่ะ
ตัวคาร่มกับมีนะครับผมแต่เป็นนกไม้เนาะพ่อเนาะนกบ่ท่านได้แยกขึ้นกรงเนาะ
เป็นนกไม้ บอบอบอ
โอ้ที่เด็ดนะครับผมนกคู่อ่างได้ครับนี่
ตัวหนึ่งนั่นน่ะ สงสัยสามกุกอยู่นั่น
สงสัยสามกูอีก
นั่นมัดไม้ขามันไหวอยู่นั่น
โอ้มีตัวหนึ่งมัดขาไว้นะครับ หมายขาไว้ว่าสงสัยสามกุกนะครับอยู่ในนี่
มันต้องไปเบิ่งมองเก่ามัน
ต้องไปเบิ่งหมายก่อนแล้วเนาะพ่อเนาะมองเข้าไปต่อมาเป็นยังไงเบิ่งทีละพี่น้อง
ไปเบิ่งหมายมองเก่าก่อน
บ่ได้มาโดนนะครับผมคือเก่า นกบ้านพ่อม่วนนะครับผม บ้านหยังนะพ่อม่วน
บ้านดงถาวร
บ้านดงถาวร
ครับผม
ตำบล
ตำบลกุดหวาย
ตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอเนาะ
เบอร์สีขอ
จังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่นะครับ บ้านดงถาวรนะครับ เบิ่งที่ล่ะโอ้ย
นี่นี่ซุ่มมาเจ็บไว้สองตัวนี่สองตัวนี่มีเจ้าของแท้
ของแท้ ของแท้แบบไหน ของแท้แบบไหน
มันคารมติล่ะ
โอ้เป็นนกคาร่มไออยู่ในกรงน้ำกันนี่สองตัวนี่
นกคารม ครับมันมีอยู่หกตัว
อืม
นี่สามกุกว่าแมนบ่ บ่ท่านได้ไปต้อม
สามกุกบ่
นี่
โอ้นี่ไปต่อมาว่าสามกุก นกไม้นะครับผมนี่พอเราว่าสามกุกนะครับนี่แต่ว่านกไม้แต่บ่ท่านได้ไปเบิ้งแท้บ่ท่านได้ไปเบิ้งหมายแท้แต่คิดว่าแม่นมัน
บ่ท่านได้ไป ครับ คิดว่าแมนมัน
ครับไอ้สองตัวร่วมกันพุ่นเกิดคาร่มบ่นั่น
คารม
อ๋อถ้าขังคู่นี่แสดงว่านกคาร่ม
คารมนี่ สองตัวนี่อยู่ข้างใน
อ๋อเพิ่นเอาไว้ พอเราแยกไว้มันนกไม้นะครับผมนี่สองตัวนี่ก็คาร่มนะครับพอเราว่า
คารมมีอ่างอยู่ตัวหนึ่ง
มีคู่อ่างน้ำ
ครับ
อ่างหลายบ่พ่อ
ตัวหนึ่งอาจจะเป็นริวนี่นี่ นั่นตัวเบ็ดอยู่เทิงๆนั่นแหละอาจจะเป็นริว
อ๋อ อ๋อตัวตัวบินทั้งเทิงอาจจะเป็นริวนะครับผม โอ้เบิ่งที่ละนก
มันไปเบิ่งแล้วบ่เห็นริว
อ๋อไปเบิ่งแล้วบ่เห็นริว ไม่ก็แม่นมันเท่าแล้วสั่น
แม่นมันล่ะนี่แต่ว่าตัวหนึ่งมันเตี้ยตัวหนึ่งมันขายาวก็เลย คิดว่าบ่หลง
อ๋อ แล้วไอ้ที่เหลือนั่นล่ะ
พวกเหลือหมู่นั่นก็มีตะล่มแน่อ่างแน่
อ๋อ หลายแต่นกอ่าง
หลายจะนกอ่าง
นี่ล่ะ
ตัวนี้นกอ่านี่เราสองกุก
อ๋อนกสองกุก
สองกุกอ่ามีคารมบางๆ
ขลมบางๆอ๋อ งามตัวหนอพ่อเนาะ
งามงาม
ตัวต้นงามนะครับ สามตัวพูดละพ่อ
สามตัวนี้
เป็นยังไง
สามตัวนี้ก็ คารมเสียงใหญ่
อ๋อเป็นนกคารมเสียงใหญ่
นี่นี่ตัวนี้ตัวกลางนี่
ตัวกลาง
คารมเสียงใหญ่ตัวนี้เสียงหน่อย
อ๋อตัวนี้เสียงหน่อยนะครับ ตัวนั้นเสียงใหญ่
เสียงใหญ่
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนั้นน่ะลูกนก
อ๋อลูกนก
นกเพาะมันเป็นตัวแม่นั่น
ลูกพ่อ ลูกนกตัวแม่นะครับผม ตัวนี้คารมเสียงใหญ่มาที
คารมเสียงใหญ่
จะกุกพ่อ
พอ
อ๋อสองกุก
นี่ละคู่หมองหมอกดาวเลี้ยง
อ๋อ
หมองเดียวกันเสียงซ้ำกัน
ได้บ่ล่ะดาวเรื่อง
ดาวเลี้ยงนั่นเห็นบ่มันใต้บักมันมันนั่น
โอ้นะครับผม ลูกต่อของพ่อเนาะ
นกตัวตัวนั้นมันแห้งนี่มันมองเดียวกันเลย
อ๋อหมองเดียวกันเลย
ก็เสียงก็ซ้ำกัน
เสียงกระซ้ำกัน
แต่มันบ่มีกูก แต่ว่าตัวมันใต้มีกูก
หมายถึงคู่อ่าง
คู่อ่างมีกูก
โอ้คู่อ่างเหรอมีกุกตัวนี้อ่างบ่นี่
ตัวนี้บ่อ่าง
อ๋อ
สองกูกธรรมดา
เป็นคู่กุ๊ก
กุ๊กกุ๊กเดี๋ยวตัวนั้น
อ๋อแต่ตัวนี้คู่กุ๊กบ่
บ่
อ๋อตัวตายมันคู่กุ๊กแต่ว่าบ่แม่นคู่อ่าง
ตัวนี้ โมเมนต์กวาง
นกหลายๆนี่ มีตัวมีตัวสิเปิดแบงบ่
ว่าที่เปิดอยู่แล้ว
กะรอลุ้นและรับชมเบิ่งนะครับว่าสิเป็นแบบใดจังใดนะครับผม ติดตามรับชมต่อไปนะครับ
ย้ายก่อนจะพูด ได้สองสามร้อยตัว
นี่นะครับผมเจอ
มาเอารถเจ้าของเขา
กะ
ที่ว่า แต่ว่า
สิผ้าเบิงตัวแรกเลยนะครับตัวที่คู่เมื่อกี้นะครับนี่ยกขึ้นมาเทิงเตียงนะครับผม เป็น
ไปเด่นได้เลย
เป็นนกต้อนจังใดแน่พอตัวนี้
นกต่อกระจม
ต่อกระโจมอาชีพเลย
ครับ
อ๋อนะครับผมเป็นนกปลาหรือนกแบบใด
นกปลานกปลา
นกปลาลอย
นกปลาลอย
นี่นะครับผม นกจักกุกพ่อ
นกกุกเดียวครับ
นกกุกเดียว เสียงประมาณ
เสียงกลาง
เสียงกลางๆนะครับผมได้เฉลยหลายเลยยังพ่อ
ประมาณสามร้อย
ฮะ
ประมาณสามร้อย
สามร้อย
ครับ
นี่นะครับผมเฉลยประมาณสามร้อยตัวนะครับผมป๊าดต่อจังใดคือได้หลายเดี๋ยวพ่อ
แต่ก่อนมันต่อพะเนียด
อ๋อแต่ก่อนเป็นนกพะเนียด
พะเนียด
บัดนี้หลังๆมาพ่อก็มาต่อกระโจม
ต่อกระโจมมัดขามัดหยังไว้ในดินได้หยังเจียกขี้เถ้าอยู่หันเนี่ย
<laughs>
จนได้เป็นนกไอ้ต่อดิน
อ๋อหมานบ่พ่อ
โอ้ยว่าหมันสุดๆเลยนกนี่
ตัวนี้บ่
ครับ
แม่นมันโตไปต่อน้ำกันเหมือนเศร้านี่บ่
แมนครับแมน
นี่บ่โอ้โหนี่แหละครับผม
ครับ
นี่นะครับตัวโตไปต่อน้ำกันแต่คลิป คลิปไปต่อปลานะครับไอ้ขนมันเป็นจังไดมันคือจังเป็นฟูๆของสัน
มันหมดอันกระโจม
ซองมุดมุดกระโจมบ่
หมดดินเลย
อืม
ก้นเลย
ครับ นี่นะครับผมเป็นนก ต่อพะเนียดเก่านะครับผมแล้วก็มาต่อกระโจมนะครับ เฉลยนี่ สามร้อย
สามร้อย
นี่นะครับผม <laughs> คารมเป็นไดพ่อ
โมมีขนมเลยครับนกโล่งๆเลยครับ
นกโลงๆเลยเนาะ
ครับ
นกโลงๆนะครับผมบ่มีคารมนะครับ เป็นนกกุกหนึ่งเสียงเสียงกลางๆเนาะพ่อเนาะ
เสียงกลาง
นี่นะครับผม คันคันพ่อสิแบ่งนี่พ่อสิแบ่งหลายบ่
ๆเรื่องหาพันครับ
ฮะ
เอาจากหาพันวะ
โอ้หาเท่าเนาะ
ครับ
หาเท่านี่ร่วมทรงบ่
บ่
หาเท่าบ่ร่วมทรง
บ่ร่วมตัว
อืมเพราะว่ามันก็แล้วแต่ไก่แต่ไก่อีกว่าแล้วเนาะ
แต่ใกล้แต่ใกล้
นี่นะครับผมโอ้นี่นะครับ นกต่อจากนกต่อพะเนียดมาเป็นนกต่อกระโจมนะครับผม เฉลยนี่หลายร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็มี มีขนขาวๆเส้นหนึ่งน้ำนะครับผมอยู่บาข้างขวานะครับเห็นบ่ครับพี่น้องนั่น เพิ่นลี่ไว้อยู่นั่นนะครับอยู่ไหล่ข้างขวานะครับ สิมีขนขาวเส้นหนึ่งนะครับนี่นะครับเห็นบ่นั่นนั่นแหละครับลี่อยู่นะครับผม
อยู่บาร์เลย
อยู่อยู่บาเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับอยู่บาร์เลย
การันตีบ่พ่อนกต่อตัวนี้
การันตีว่ารับประกันบ่
รับประกันบ่เอาไปเล่น
โอ้รับประกันเลยครับ
ฮะ
รับประกันเลยครับ
รับประกันนะครับผมนกตัวนี้ ไปป่านี่แท้แน่นอนจวดคือเก่า
จวดบ่มีพลาดครับ
ครับผมแต่ว่าแห่งบ่มีค่าล่มเนาะพ่อเนาะ
ฟังบ่มีคารม
เป็นนกบ่มีค่าล่มนะครับผมเฉลยนี่ หลายร้อยแล้วนะครับ
เลยนี่นับบ่ถ้วนดอก
อืม นอกจากนั้นก็มีขนขาว
ขนขาว
อยู่บาไหลข้างขวาเนาะพ่อเนาะเส้นหนึ่งนะครับผม
ครับ
กาสนนราคาที่พ่อ ม่วนเปิดแบงนะครับผมพ่อม่วนก็เปิดในที่ราคา หาใบเท่านะครับผมบ่ร่วมทรงนะครับ เป็นนกพะเนียดเก่าแล้วก็มาต่อกระโจมนะครับผม แล้วที่ทายมาอันหลายๆนี่ที่หอยไว้นี่แม่นมีแม่นเฉลยเพิ่นบ่
เฉลยเพิ่นเบิด
เฉลยเบิดเลย
ครับ
โอ้โห นะครับผมนี่นะครับผมหลังจากรอบที่แล้วนะมันกับเบิดไปแล้วแม่นบ่
หมดไปแล้ว
ที่ผมมาถ่ายคลิปอันนั้นก็เป็นเฉลยอีกตัวหนึ่ง
นี่ นี่พวกผู้ขานี่จะบ่แม่นนั่นกับใส่นั่นกระโจมตัวนั่นตัวนี้
อืม นี่นะครับผม
ผ้านี่ก็บ่แม่นเพราะนกซื้อมา นอกนั้นแม่นหมด
เห็นบ่ครับนั่นสิเป็นเส้นขาวเส้นหนึ่งนะครับ อยู่อยู่บาเขานั่นเห็นบ่ครับข้างขวานะครับ กะ สนใจก็ติดต่อสอบถามพ่อม่วนเขามาได้นะครับผมเบอร์โทรพ่อม่วน
เบอร์โทรศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
แปดหกสองศูนย์
แปดหกสองศูนย์นะครับผมอีกรอบนึงพ่อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
แปดหกสองศูนย์
แปดหกสองศูนย์นะครับผมพ่อม่วนนะครับผมบ้านดงถาวร
บ้านดงถาวร
ตำบลกุดหวาย
ตำบลกุดหวาย
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ซ่อมนกขาดซ่อม
ชมตัวที่สองเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นนกจังไดพ่อม่วน เป็นนกต่อแบบใด
ตัวนี้ ลังเทือมันก็เป็นนกสองกุก
อ๋อลังเทือกับสองกุก
อ่างเลยครับมีอ่างสองคำ
อ๋อมีอ่างน้ำสองคำ
ครับ
อ๋อ
เป็นนกต่อกระโจม
คัด ต่อกระโจมแล้วคาล่มเป็นใดพ่อ
คันล่มบางๆครับ
คาล่มบางๆแล้วบัดนี้เสียง
เสียงกลาง
เสียงกลางนะครับผมได้เฉลยมาหลายแล้วบ่พ่อ
เฉลยนี่ได้เป็นร้อยครับ
เฉลยเป็นร้อย
ครับ
นี่นะครับผมเฉลยเป็นร้อยนะครับ นกสองกุกแกมนอเขาเอิ้นนอ
สองกุก
ลังลัง
บอกเขาแน่มันขาดซ่อมอยู่ซ่อม
เออลังลังลังเทือกับสองลังเทือกับกุก
ครับ
อืมเสียงกลางๆนะครับคาล่มบางๆมีคู่อ่างน้ำสองค่ำนะครับผม แต่ว่าแห่งบ่ค่อยได้จับเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ใครได้จับบ่ใครได้เล่น
ครับ แต่ว่าก็เฉลยเป็นร้อยแล้วนะครับผม
ก็เลยเป็นรอยเลยแหละ
นี่นะครับ
เพิ่นถือติดตัวน่ะ
ชมตัวตนนะครับ เพราะว่าไปใส่มาใส่พอพอม่วนกับสิจับแต่ตัวแรกเนาะที่ไทย
ครับครับ
ว่าไปกับหมานไปกับหมานกันเลย ถือแต่ตัวนั้น
ถือแต่ตัวนั้นมัน
อืม
ได้ยินเสียงนกป่าบ่ได้
บัดนี้ ตัวนี้คันพอม้วนสีแบงนี่ พอม้วนสีแบงหลายปันไดครับตัวนี้
สองพันหาบ่พร้อมส่งครับ
สอง สองสองใบเท่ากับพี่หาแดง
ครับ
ยี่สิบหาแดงนะครับผมบ่รวมทรง
ครับผม
นี่นะครับผม สนนราคานกต่อกระโจมนะครับผมเฉลยเป็นร้อยแล้วนะครับแต่ว่าบ่บ่ค่อยได้จับนะครับตัวนี้ ประมวลกับสิแบงในราคายี่สิบห้าแดงนะครับบ่รวมทรง กาเป็นนกสองกุ๊กแกมนะครับผมคารมบางๆนะครับเสียงกลาง แล้วก็มีมีคู่อ่างติดน้ำสองคำเนาะพ่อเนาะ
ครับผมมีผู้อ้างสองคำ
ครับผม กะอยู่ที่ยี่สิบห้าแดง
ครับ
บ่รวมทรง
บ่ร่วมส่ง
รับประกันบ่ตัวนี้
รับประกันครับ
อ๋อนี่นะครับผม กะถือว่า เล่นได้
เรียนได้ครับเรียนได้
นะครับผมต่อกระโจมเนาะพ่อเนาะ
ต่อกระโจม
แต่เอาขึ้นพะเนียดมันก็เล่นอยู่แล้วแล้วเนาะนก
เล่นเล่นเล่น
เพราะว่านกมัน ขันเล่นกระโจมต่อพะเนียดมันต้องเล่นเนาะพ่อเนาะ
ครับเรียนเบิด
อืม ยี่สิบห้าแดงนะครับผมบ่รวมทรงนะครับ เฉลยหลักร้อยนะครับผมนี่ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามพ่อม้วนได้นะครับผมเบอร์โทรพ่อม้วนบอกท่านผู้ชม
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามเจ็ดแปดหกสองศูนย์
อีกรอบนึงครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามเจ็ด แปดหกสองศูนย์
จัดไปนะครับผม กะสองตัวแล้วนะครับผมที่ไทยกะกะล่อชมเบิ้งอีกนะครับว่าสิมีตัวใดอีกนะครับผม กะตัวที่คู่นี่ก็เป็นตัวที่สองนะครับผมทายให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงอีกรอบนะครับผม กะพาท่านผู้ชมเบิ่งตัวที่สามเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นนกจังไดครับพ่อม่วน
ตัวนี้มันเป็นนก นกปลานกขลุ่มครับ
นกคาล่ม
ครับ
นก นกจักกุก
กุกเดียวครับ
กุกเดียวเสียง
เสียงกลาง
เสียงกลาง
ขลุ่มสุดยอด
คาล่มสุดยอดเลย
ครับ
นี่นะครับตัวนี้เป็นนกคาล่มนะครับ คู่คู่แบบใดพ่อคู่คู่มีอ่างบ่
พูดด้นๆมันก็มีอยู่เทีหนึ่ง
อ๋อลังเทือก็มีหลุดอ่างมาอยู่คำหนึ่ง
คำหนึ่ง ครับ
อ๋อ คาล่มนี่ที่เด็ดเลย
ขลุ่มนี่ที่เด็ด
มีขัดมีหนุน
มีขัดมีหนุน
อืม เป็นนกกุกหนึ่งเสียงกลางๆ
ครับ ครับ
คารมดีนะครับผม
อารมณ์ดีหายหัวลำโพง
อะ
นั่นละไล่ละ เอา
ไอ้ส่วนตัวที่สามนั่นก็นั่นแหละครับผมเสียงเสียงคู่เพิ่นนะครับเสียงคู่ตัวตัวที่สามนะครับผม กะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวที่สี่นะครับผมนี่นะครับ เป็นเป็นนกจังไดไอ้พ่อม่วนนกตัวนี้
นกควางครับ
นกคู่อ่าง
ครับ
อ๋อจักกูกพ่อ
คุกเดียว
กุกเดียวเสียง
เสียงกลาง
เสียงกลางนะครับคาร่มเป็นยังไงพ่อ
ก็ลมบางๆ
คาร่มบางๆนะครับเป็นนกคู่อ่างนะครับผม เสียงกลางนะครับคาร่มบางๆ
ครับอ้างแปดค่ำนะครับ
อ่างจะค่ำพ่อ
แปดค่ำครับ
อ่างแปดค่ำสูงสุดแปดค่ำ
เก้าค่ำลังเถื่อ
เป็นนกคู่อ่างแปดเก้าค่ำนะครับผม
ครับ
ฝึกหรือยังนี่
ถึกแล้วครับ
ฝึก คารมบางๆมีคู่อ่างแปดเก้าค่ำนะครับผม ฝึกพ่อฝึกพะเนียดหรือฝึกกระโจมตัวนี้
ฝึกกระโจมครับ
อ๋อฝึกกระโจมเลยนะครับเคยขึ้นพะเนียดบ่
บ่
บ่เคยเข่าพะเนียดนะครับฝึกฝึกแต่กระโจมเลยนะครับ ตัวนี้พ่อแบงบ่นี่
ว่าสิแบ่งอยู่ซั่นแหล้วนะฮะพี่น้องอยากได้ดอกนกกวาง
อ๋อ กับแบงอยู่ฮะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นมักหรืออาจารย์ท่านไหนเพิ่นมองหา
แล้วแต่เพิ่นมักแล้วก็ค่อยคุยราคากันเอา
โอ้ตัวนี้จังค่อยคุยราคากันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่นะครับผมคู่อ่างแปดเก้าค่ำนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับเบิ้งชัดๆอีกรอบนะครับเป็นนกกุ๊กเดียวนะครับผมเสียงกลางคันล่มบางๆนะครับ แต่มีดีที่คู่อ่างหลายนะครับผมพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเห็นชัดบ่นะครับผม มันก็อยากตื่นกล้องแน่นะครับนี่นะครับผม คู่อ่างแปดเก้าค่ำนะครับผม นกเป็นนก พ่อ พ่อม่วนนี่ฝึกฝึกกระโจมแล้วนะครับมันเล่นบ่พ่อในกระโจม
เล่นครับเล่นครับ
ติดเฉลยยัง
ติดเลยสองโต้
อ๋อมีเฉลยแล้วสองตัวนะครับเรื่องราคาก็ให้ติดต่อสอบถามพ่อม่วนเอานะครับผมตัวนี้พ่อม่วนเล่าเล่าบ่บอกนะครับตัวนี้
ห่วง
เล่าหวงนะครับผมเราว่าเล่าหวงนะครับ คู่อ่างแปดเก้าค่ำ หนึ่งกุกเสียงกลางคารมบางๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
กะเบอร์โทรติดต่อพ่ออีกรอบ
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามเจ็ด แปดหกสองศูนย์ครับผม
นี่นะครับผมพ่อมวลนะครับ
ผมต่อเก่งเล่น
กะสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้นะครับผมกะมาเบิงนกบ้านพ่อม่วนกะพ่อม่วนกับเปิดแบงอยู่สี่ตัวนะครับ แต่นกกะหลายอยู่นะครับผมนกกะหลายตามที่เห็นในคลิปนะครับ บ่ว่าสิเป็นนกคาล่มนกลิวตันนกสามกุกพ่อม่วนก็มีอยู่เนาะพ่อม่วนเนาะ
ครับ
กะ ให้โทร พูดคุยกับพ่อม่วนโดยตรงเลยนะครับ การเรื่องรายละเอียดเรื่องนกทุกโตนะครับผมบ่ว่าสิเป็นสี่ตัวที่ พ่อม่วนเพิ่นเปิดแบงหรือร่วมทุกตัวที่ทายมานะครับ บ่ว่าสิเป็นเฉลยพวกเฉลยคู่อาง หรือนกคาล่มมีคู่อาง หรือนกสามกุกนกลิวตันนะครับก็หลายตัวอยู่นะครับผม ก็ให้โทรติดต่อคุณพ่อม่วนโดยตรงนะครับเรื่องรายละเอียดนะครับผมเรื่อง
ราคาสมราคา พันห้า
ราคาน้ำแล้วก็เรื่องนกเป็นแบบใดลักษณะจังใดก็คุยกับพ่อม่วนเอานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด แปด หก สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด
เงิน
แปด หก ศูนย์ นะครับผม
เขาไป
กะคุณพ่อม่วนก็อยู่บ้านดงถาวรนะครับ ตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมกะ กะพูดคุยกับเจ้าของนกเอานะครับผมมันจะได้หูรายละเอียดนะครับ มันเป็นจังใด เล่ารับประกันบอหรือแบบใดก็ให้คุยกับคุณพ่อม่วนโดยตรงนะครับ
ว่า แต่ปามอาจสิทราบ
เสียงแบบใดค่าล่มแบบใดรายละเอียดชัดเจนนะครับผมก็ให้คุยกับพ่อม่วนมันจังสิได้หูรายละเอียดนะครับ
มันจะเห็น
เบอร์โทรก็ตามที่ได้กล่าวไว้นะครับผม
มันดูคำสองคำนั่นแหละ
กะ สำหรับคลิปนี้ก็ประประมาณนี้นะครับผมกะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม
มันเห็นเหรอ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม
ผมว่าแล้วแต่ก่อนผมก็ได้ถือ
กะเบิ่งคลิปแล้วกะพิจารณาเอานะครับผมในเรื่องราคาเรื่องโตตนโตนกแบบใดกะให้พูดคุยกับเจ้าของนกนะครับย้ำให้พูดคุยกับเจ้าของนกโดยตรงถึงจังสิได้หูรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ กะ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ กด subscribe ไว้นำนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิป ต่อๆไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า
ตัวเสียงแหบ
นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์
แหบตัวหนึ่งได้แหับตัวหนึ่งยังอยู่ไหน
สวัสดีคร บ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผมพี่น้อง
แหบตัวข้าวที่เขาเจ้าถอนปีกไว้ตะกี้นะ
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม